ผมกดโดนใส่นะครับ เขาจะเข้ามาดูหรือเปล่าวะ ฮัลโหล เมื่อไหร่จะได้เจอ นั่นน่ะสิ วันไหนดีเพื่อน มีแบบธุระมาแถวนี้ไหม คือคนละฝั่งเลยอะ เมษาเจอกัน ก็คือเดือนหน้าเลยนะ เดือนนี้ลาออกกัน ยังไม่ออกอีกเหรอนึกว่าออกแหละ เห็นในสตอรี่นึกว่าแบบลาออกไปแล้วอะไรเงี้ย แจ้งลาออกแล้วนะอ๋อโอเคเข้าใจได้ ทนอยู่ เอาหน่ะ แก้มมันชมพูไปไหมวะ บอกเป็นอย่างเด้อ แต่ต้องเอาแบบเรา เขาเรียกไงวะ เอาเราไม่ลำบากอะ <laughs> ยุคนี้ต้องเอาตัวเองไม่ลำบากก่อนนะครับ เป็นช่วงวัยที่เราต้อง ไม่ลำบาก คิดแค่นี้เลย เฮ้ย เพราะว่าตอนที่เราไม่มีตังค์มันเครียดกว่าตอน ประสาทแดกนะฮะ รับฟรีแลนซ์ไว้ก่อนดีสู้ๆช่วงนี้ก็รับฉ่ำเหมือนกัน รับฟรีแลนซ์เหมือนกัน ถูก สู้นะครับ อยากหา Freepik เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วอะดิ มีของบริษัทอยู่ก็เลยไม่ต้อง ใช้ของตัวเองแล้ว ใช่เส ใช่ เดี๋ยวนี้ใช้อันนี้ Envato เพราะว่าทำวิดีโอเยอะก็เลยต้องใช้เพลงใช้อะไรเงี้ย อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันที่13กุมภาพันธ์นะครับ สวัสดี14คนนะครับเกต ใช่ ซึ่งใน Envato มี ฟอนต์ แล้วก็มีกราฟิกรวมถึงพวก motion ซึ่ง work มากๆแล้วไม่ออกกำลังกายตอนนี้ ปกติ ออกวันนี้ทุกออกเวลานี้ทุกวัน เลิศใช่ ไม่แต่ แต่งานกราฟิกก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Freepik วันนี้วันพระสวัสดีวันพระนะครับ เฮ้ย thank you ขอบคุณครับพี่จอย คือเป็นคนเดียวที่ ส่งของขวัญให้มาร์กนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้จะอยู่เล่นตี 2ครับ ไม่เกินตี 2นี่กำลังมองอยู่ warm up 15 นาทีครับ ตอนนี้ผ่านไป 7 นาทีละ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ แต่ถ้ามันไม่ย้อนแสงมันก็จะโอเคครับทุกคน แสงมันดู ย้อนแสง ย้อนแสงก็จะแย่หน่อยเฮ้ย เฮ้ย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  โทรศัพท์โดนแสง หน้าจอ เอาเลยทำอะไรกันอยู่ครับ กดหัวใจสีส้มได้นะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อุ้ยขอบคุณใจส้มครับ มันเป็น feel โมเดล ฟิตมากๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เวลาคนออกกำลังกายเท่าไหร่ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณอีก น้อง นก กระดาษนะครับ สนใจส่งอันนี้ไหมครับ พี่จอยสนใจส่ง Jellyfish ไหมครับ อะไรนะ แมงกะพรุน ผมเคยไปดื่มกับเพื่อนแล้วผมแบบกลับมาแล้วก็นั่งเปิด TikTok Live นะแล้วก็เจอคุณยายคนหนึ่งเขา แบบ คือตอนนั้นมันตี 4แล้วอะ แล้วแบบว่า ผมอะ <laughs> มีความเมานิดหน่อยนะฮะ ก็เลยเติมเงินด้วย เติมเงินเสร็จแล้วก็ ส่งแมงกะพรุนให้คุณยายไป <laughs> งงมาก เห็นว่าแบบว่าเช้าแล้วแบบแกแบบ อะไรอุ้ย อ๋อขอบคุณครับ อุ้ย อุ้ย ส่งให้แล้วค่ะขอบคุณครับ <laughs> ตาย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  อุ้ย เขินเลย ปกติไม่ค่อยได้ของ ผลบุญนี้ <laughs> ยืนไหว้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เข้าใจได้ครับ แล้วทำไมคุณถึงยังไม่หลับครับคุณบอส วสุพลโอ้โห พอพี่จอยออกไปก็คือบอสขึ้นมา อันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะส่งให้2คอย คือไฟมุมนี้ทำให้หน้าผมแย่ว่ะ โอ้โห ส่งเพิ่มหมอคิงเหรอส่งเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ อีก5เหรออีก เท่าไหร่วะกุหลาบมันกี่คอยอ่ะ หรือว่าวันนี้ผมกินเยอะไปว่ามันเหนื่อยจังเลย ที่ก็กดหัวใจใน TikTok เอาไปทำรายได้ครับไม่รู้เลยครับไปละ โอเคครับบอสขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ฝันดีนะครับขอบคุณสำหรับกุหลาบ1ดอกนะครับ ตื่นเช้าสดใสนะครับผม ขับรถก็ ระมัดระวังนะครับ ขับทางตรงขอให้ไม่วูบครับผม บอสออกไปแล้ว ไม่ฟังแล้ว ไป เราก็วอร์มเสร็จแล้วนะครับทุกคน ทุกคนคือ4คน อีก 1 นาที เฮ้ย ร้อนจัง ผมว่า ไม่น่าใส่หมวกเลยใส่หมวกแล้ว เหงื่อมันแบบยุบยิบอะ แล้วพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมง น่าจะเที่ยงนู่นแหละฮะ เพราะว่าต้องเดี๋ยวน่าจะกลับไปทำงานต่ออีกนิดหน่อย มีงานต้องทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะนั่ง เดี๋ยวกลับไปทำมีงานโลโก้ครับ งานกราฟิกอยู่ โอเค warm up เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไป weight training กันดีกว่า มาดูผมสิ ทำให้ผมเป็นแบบนี้ เป็นจะงอย กินชาบูต้องมาใช้กรรม ตั้งใจแหละ ตั้งใจกินชาบูแหละ เพราะว่าจะได้แบบมีพลังงานเยอะๆนะ ตอนเนี้ย หัวเป็นไก่แล้วนะฮะ เปียกไม่ไหว วอร์มก่อนนะครับ เจมส์ Hi ครับ Hello เราไปไลฟ์ใน IG ไหมในนี้ดูไม่มีใครดูเลย เฮ้ย หาวแล้ว เราจะเอาระยะตรงนี้ดู เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์นะครับทุกคน มาสักแรก เรื่องนั้นถ่ายจบแล้วเหรอถ่ายจบแล้วครับ ของมาร์คจบไปตั้งแต่เดือน มกราแล้วครับ ว่าซีนไม่เยอะครับซีนนิดเดียว เป็นสมทบ แทบจะประกอบแล้วอะ You are strong, thank you. ผมหา ของมา วางโทรศัพท์อยู่ เอออันนี้น่าจะได้ เออ อุ่นกัน หุย ฮัลโหล สวัสดีครับ เซต2อะ สวัสดีค่ะ เอ้าไปแล้วเหรอครับคุณชินชิน ไม่ได้เข้ามานานเลย นอนดึกจังใช่ เป็น พวกออกกำลังกายดึกครับ หลับดึกมาก ยังไม่นอนเหรอครับผม เออ ชอบที่เป็นรูป JN ขึ้นก่อน JN JD ทำ ทุกกิจกรรม คือทำคนเดียว ใช่ครับ ผมว่าผมต้องซื้อเคสใหม่แล้วแหละ เคสผมเริ่มมอมแมมหุ้ย อะไร ฮะ ส่งอะไรอ่ะ ส่งอะไรมาครับ เฮ้ย ผมไม่ทันอ่ะ ขอโทษได้ไหม ฮะ คืออะไรอ่ะ ขอบคุณครับ ตกใจ ไม่ทันได้แคปเลย ไลฟ์นี่มันยังไงนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ผมงงเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตกใจเลยอ่ะ คือปกติอ่ะไม่มีใครเอาของขวัญให้ไง แต่เมื่อกี้มีคุณจอยให้เฮ้ยขอบคุณครับฝันดีนะครับ ครับ <laughs> เขินละ ทุกครั้งที่มีคนให้ของขวัญก็จะเขินตลอดเวลานะครับ ไปครับ เซตที่3กันเถอะ เฮ้ย นี่มันจะทำให้ผม ใจฟูครับใจฟู ช่วงนี้ผมกำลังหาเงินทำฟันอยู่ครับ พอมีคนให้ของขวัญแล้วผมดีใจมาก อย่างน้อยผมจะได้เอาเงินตรงนี้ไปกินข้าวนะครับ อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะครับ สำหรับเค้ก จริงหรือเค้กผมยิ้มไม่ได้เลย ถูกครับผมยิ้มไม่ได้เลย ดีใจปกติไม่ค่อยมีใครเปย์ ปกติไม่ได้ของขวัญเลย พี่มาร์คสวัสดีครับ Hello เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าผมจะไปทำฟันนะครับ คือฟันอะสีมันไม่เท่ากันที่เราเห็นปะ หรือว่าจะทำวีเนียร์ ให้มันจบๆทุกคน ครับสู้ๆขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับขอบคุณสำหรับการ donate นะครับเขาไม่เรียก donate ปะขอบคุณสำหรับ ของขวัญนะครับ <laughs> เออ เขินอะ happy มากครับผม เหนื่อยอยู่นะ ผมว่าผมจะเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เดี๋ยว จะได้กล้ามโตๆนะครับทุกคน แต่ปากไม่ค่อยแดงเนาะเดี๋ยวเราไปเพิ่มลิปกัน ปึ้ง นี่เลยอุ้ยแดงไปปะ มันจะแดงไปไหน นอนแหละพี่สวัสดีครับขอบคุณนะครับ บาย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ โอเค <laughs> มาครับเรามา drop set กันดีกว่า เธอรู้จักเขาเหรอ ผมเขาเคยมาดูไลฟ์ตอน วันที่จะบินไปถ่าย ไอโฟมิสครับเขาเป็นแฟนคลับ JN ครับ แล้วก็ เขาเคย donate ให้ด้วย donate ให้ น่ารักมาก เขาบอกว่า ดูแล ฝากดูแล JN ด้วยนะคะอะไรเงี้ย <laughs> พี่ปัดเหรอครับ พี่ปัดสวัสดีครับ Hello โอเคทุกคนเราจะเล่น drop set อีก2เซตแล้วกัน อ๋อวันนี้ขึ้นเครื่องใช่ครับใช่ใช่ นอนดึกจัง ใช่ครับนอนดึก <laughs> อาจจะหลับเช้าเลยครับวันนี้พี่ปัด พี่ชื่ออะไรครับ <laughs> ผมชื่อมาร์คครับผม ชื่อมาร์คนะครับผม Hello Hello Indo fan โอ้เหนื่อยอยู่นะทุกคนเหนื่อยว่ะ พี่มาร์คว่าไงครับ Hello from España Spain Hola España Hola Hola วันก่อนไปประกวดอะไร อืม เขาชื่อว่าเทพบุตรรัตนโกสินทร์ครับ ช่วงนี้ หาตังค์ไปทำฟันครับ ดีใจมากที่ได้ตำแหน่งทุกคนเพราะว่า คือเงินรางวัลมัน20,000เนาะแต่ต้องแบ่งกับพี่เลี้ยงไงคือถึงมาจริงๆประมาณ8,000แล้วผมดีใจมากที่มันแบบ สิ้นเดือนนี้ผมต้องไปตัดเหงือกไง แล้วมันจ่ายประมาณ30,000 30,000กว่าบาทอะ30,000นิดๆเก่งนะปวดอะไรก็ได้ ก็ลงเท่าที่แบบประกวดได้ไง Thank you thank you for your love ครับ มันแล้วแต่เวทีด้วยแหละเพราะว่าบางเวทีถ้าเอาแบบหล่อไปเลยเราก็สู้ไม่ไหวบางทีอะ คือเด็กมันหล่ออะคือเรา แก่แล้วอะ นะครับ drop set ครับ เหนื่อยจัด เหนื่อยไปปะบางที แบบไทยๆชนะแน่ <laughs> คือน้าไทยไง คือ เวทีนั้นน่ะชนะด้วยตอบคำถามแล้วก็ดวงครับ เพราะว่า เหมือนเขาบอกว่า3คนสุดท้ายอ่ะ เขาแบบ เลือกไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอบคำถามดีแล้วผมอ่ะก็จับได้ที่1ด้วย <laughs> แต่เวทีนั้นเราว่าเราก็ตอบดีสุดแล้วนะ เพราะว่าประกวดกับเด็กๆ เดี๋ยว16นี้มีครับ เดี๋ยว16นี้มีประกวด อีกงานนึง แล้วก็17มีไปถ่าย MV ครับ เป็น MV แบบ ของอาสยาม ไปเล่นเป็นเพื่อนน้องเจมส์ เอ๊ะเขาให้บอกไหมวะ แต่บอกไปแหละ7คน หนักอยู่นะ45 กิโล เอ้ย39 กิโล40 39 45 44ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้45มันหนักไปอ่ะ ซอยบอยเหรอไม่ครับเป็น MV ศิลปินผู้หญิงนะครับ ผมว่าจะลดน้ำหนักลง หรือว่าไม่ลดดีกว่า ค่อยลดท่าต่อไปกันหน่อย มันเซตสุดท้ายละ drop set นะครับ ยุงเยอะมากเลยสาขานี้